สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะเด็กๆสามารถอธิบายวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ สองนะคะสามารถดูแลรักษาเครื่องแต่งกายได้อย่างเรียบร้อย สามเห็นคุณค่าของการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ เพราะเหตุใด เราต้องดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเด็กๆตอบได้ไหมคะ นี่ นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่จะมาแต่งตัวเราให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ มีประโยชน์นะคะเพราะช่วยยืดอายุการใช้งานลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะและยังช่วย ให้เกิดความเป็นระเบียบในการจัดเก็บด้วยนะคะถ้าเราทำตาม กติกาของ การจัดเก็บนะคะให้ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ หนึ่งค่ะ ขณะที่เราสวมใส่นะคะ และหลังสวมใส่เสื้อผ้า โดยระมัดระวังไม่ให้เสื้อผ้าเปื้อนคราบสกปรกหรือฉีกขาดชำรุด หากเสื้อผ้าเปื้อนควรรีบทำความสะอาดทันทีนะคะเช่นขยี้บริเวณที่เปื้อนด้วยน้ำเปล่าจนคราบจางหายแล้วค่อยมาซักทีหลังนะคะตรงไหนที่เลอะเราก็รีบขยี้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อสอง ทำความสะอาดเสื้อผ้านะคะ เมื่อสวมใส่เสื้อผ้าแล้วนะคะควรซักให้สะอาด โดยแยกผ้าก่อนซักตามประเภทของผ้านะคะเช่นผ้าขาวผ้าสีเสื้อกระโปรงหรือเสื้อผ้าที่มีรอยเปื้อนมากนะคะ เสื้อผ้า ควรซักด้วยผงซักฟอกนะคะและซักน้ำเปล่าจนสะอาด แล้วก็นำไปตากให้แห้งนะคะ ต่อไปค่ะข้อสามนะคะ การจัดเก็บให้เป็นระเบียบ เมื่อซักผ้า แล้วนะคะจนตากแล้วแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ต้องนำมาเก็บพับหรือรีดนะคะแล้วก็เก็บเข้าที่ ให้เรียบร้อยนะคะการดูแลรักษาเสื้อผ้าเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เครื่องแต่งกายนะคะก็จะมีด้วยกันสามข้อดังนี้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วนะคะว่าวิธีมีอะไรบ้างวันนี้นะคะเรามาทำงานกัน มอบหมายงานวันนี้นะคะเด็กๆทำใบงานเรื่อง การดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ถ้าพร้อมแล้วนะคะลงมือทำได้เลย ใบงานวันนี้นะคะ มีด้วยกันสามหัวข้อนะคะ การดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายขณะที่สวมใส่ไหมคะ ข้อสอง การทำความสะอาดค่ะ ข้อสาม การจัดเก็บนะคะ สามข้อตรงกับที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงนะคะ เด็กๆทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถตกแต่งได้นะคะ ให้สวยงาม แต่อย่าระบายทับนะคะ ตรงข้อความจนมองไม่เห็นนะคะ ให้ระบายตกแต่งรอบๆนะคะ จะดีกว่านะคะ คุณครูรอชมผลงานของพวกเราอยู่นะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ